สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ PB Supercar อีกครั้งครับ วันนี้ผมเพลงนะครับ บอกได้เลยว่าวันนี้พิเศษมาก ๆ ครับ เราอยู่ที่ Infinite Motorsport นั่นเองครับ และดูตรงนี้นะฮะ วันนี้ผมไม่ได้รีวิว GTR เพียงแค่คันเดียวนะครับ แต่รีวิวถึง สอง คันในเวลาเดียวกันนะครับ และ สอง คันนี้ไม่ใช่รถเดิม ๆ เลยนะครับ อย่างคันนี้นะฮะ นี่คือ Top Secret นะครับ GTR และคันนี้ Liberty Walk GTR ต้องบอกเลยว่าวันนี้พิเศษมาก ๆ จริง ๆ ครับผม ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับ มาชมความสนุกของสองคันนี้กันเลยครับผม เรามาเริ่มกับคันนี้ก่อนเลยครับ กับ GTR Top Secret นะฮะ ต้องพูดเลยว่าคันนี้แค่รถเดิมๆก็สุดแล้วนะครับ เพราะเขาเริ่มต้นมาจาก GTR ตัว Track Edition ซึ่งเป็นรถปีใหม่มากๆ คือปี สองพันยี่สิบสาม ปกติเราลองนึกภาพดูนะครับว่าคนที่ซื้อ Track Edition มาเนี่ย จริงๆ มันไม่ต้องแต่งแล้วนะครับ เพราะว่าของในรถนี่คือเต็มมากๆแล้ว แต่คันนี้เจ้าของเขาโอ้โหบอกเลยว่าสุดจริงครับ ขอเต็มคันเลย Top Secret นะครับ ซึ่งพอดูตรงนี้นะฮะ ชัดเจนด้านหน้าทั้งหมด Front Bumper ทั้งหมดเป็น Exposed Carbon ตรงนี้ นี่คืองาน Top Secret ที่เป็นล่าสุดเลยนะครับ สวยมาก ๆ และนี่มีไฟข้างล่างนี้ไฟตัดหมอกนะครับ เป็นรูปหกเหลี่ยมโหโคตรหล่อเลยบอกเลยนะครับ นี่คาร์บอนอีกนะฮะ คือตรงไหนใส่คาร์บอนได้ใส่หมดนะครับ และตรงนี้มีการขลิบแดงตรงนี้โอ้โหทำให้คันนี้ดูดุดันมาก ๆ เลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับของแต่งของตัว Top Secret นะครับไม่ได้จบแค่ข้างหน้านะครับ ด้านข้างตรงนี้ตรง Air Louver ทั้งหมดนะครับที่เป็น Exposed Carbon Fiber ก็เป็นของ Top Secret อีกเช่นกัน โอ้โหตรง Side Fender ตรงนี้ทั้งหมดนะฮะโคตรหล่อเลย Top Secret อีกเช่นกันครับ และด้านล่างตรงนี้นะครับตรง Side Skirt ตรงนี้ Top Secret อีกเช่นกันนะครับคำถามคือเฮ้ยแล้วตัว Track Edition เนี่ยมันปรากฏตรงไหนในคันนี้นะครับอย่างแรกครับฝากระโปรงครับซึ่งจริง ๆ ท่านเจ้าของคันนี้นะฮะกำลังรอ part เต็มๆของทาง Top Secret นะครับเดี๋ยวจะเป็นฝากระโปรงคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลยเดี๋ยวเรารอดูกันว่าจะหล่อขึ้นไปอีกระดับเลย สำหรับล้อตรงนี้นะครับ นี่คือล้อของ Track Edition ซึ่งล้อ Track Edition เนี่ยจะเป็นล้อเดียวกับล้อของ Nismo นะครับโหหล่อมาก ๆ เลยคาลิเปอร์สีเหลืองอีกสุดยอด ความพิเศษของตัว Track Edition อีกนะครับ นี่หลังคาคาร์บอนตรงนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยเฮ้ยเป็นของ Top Secret หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นของ Track Edition นั่นเองครับผมต่อไป โอ้โห จุดนี้ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆครับ มาดูด้านหลังกันเลยดีกว่า ด้านหลังตรงนี้ทั้งหมดครับ เห็นไหมฮะ คาร์บอนอย่างนี้นะครับ นี่คือ Top Secret ครับ ซึ่งดีไซน์ของเขาเนี่ยผมบอกได้เลยว่า GTR เดิมๆเนี่ยก็โคตรหล่อแล้วนะฮะ มาเจอ Top Secret ไปอีก โอ้โห ตึงมาก wing หลังตรงนี้เช่นกันครับ Top Secret เหมือนกันคาร์บอนหมดนะครับ ซึ่งฝากระโปรงเดิมๆของตัว Track Edition เนี่ยจะเป็นคาร์บอนนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าถ้าเราจะทำ Top Secret เนี่ยมันก็ต้องมีการเจาะเชื่อมใช่ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยเจ้าของนะครับก็เปลี่ยนฝาครับ ก็เอาฝาเดิมที่เป็นคาร์บอนออก แล้วก็เอาฝา GTR คันอื่นนะครับมาใส่เพื่อที่จะสามารถเอา wing ตรงนี้เชื่อมได้นะฮะท่อคันนี้แต่งไปเป็นโตเม่นะฮะ โอ้โห บอกได้เลยว่าฟังเสียงนี่คำรามโหดสุดๆแน่นอน และนอกจากนี้นะครับ เห็นไฟหลังตรงนี้ไหมฮะ detail นะครับ ผมว่าตรงนี้มันเจ๋งมากๆ คาร์บอนครับ ปกติไม่มีนะฮะ งาน Top Secret บอกเลยหล่อจริงๆ คราวนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าเจ้า GTR Top Secret คันนี้นะครับ ข้างในหล่อขนาดไหนไปกันเลยดีกว่า คราวนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้ามานั่งข้างในกันครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าคันนี้แค่เข้ามาเห็น part คาร์บอนตรงนี้ก็เบาะนะฮะ เป็นเบาะ bucket ซึ่งเป็นเบาะของ Nismo นั่นเอง ซึ่งเวลาเราเลือกตัว Track Edition นะครับ เราจะได้เบาะแบบนี้ซึ่งเป็นเบาะ Nismo นะครับโอ้โหเบาะคาร์บอนด้วยโคตรหล่อจริงๆ และคราวนี้เดี๋ยวจะให้ดูครับ เราจะกดให้ไฟเข้าก่อน คราวนี้พอไฟขึ้นแล้ว โอ้โห หล่อมากเลยนะฮะ เนี่ยเราจะเห็น gauge cluster ตรงนี้เป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับ ซึ่งอันนี้จะปรากฏใน GTR รุ่นใหม่กันแล้วนะครับโอ้โหข้างในดูดุดันมาก พวงมาลัย Alcantara หมด อันนี้ก็พวงมาลัย Nismo นะครับ โอ้โห คันนี้คือออปชันคือจัดเต็มมาก ๆ ด้วยความที่เขาเป็น Track Edition นะนะฮะ คอนโซลกลางตรงนี้คาร์บอน ด้านหลังมีcup holder นะฮะ เห็นแล้วแบบถ้าวันหนึ่งมีโอกาสก็อยากจะลองซัดมาก ๆ เลยคันนี้นะฮะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อน ๆ ไปดูคันถัดไปครับ ซึ่งก็คือ แอล บี Liberty Walk แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูกันว่าคันเนี้ยมันพิเศษยังไงเพื่อนๆพร้อมนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกคันกันเลยครับผม โอ้โหหนึ่งคันไม่พอจาก Top Secret นะครับ เรามาต่อที่ Liberty Walk ครับ คันนี้โอ้โหหล่อมาก ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบมาก ๆ เลย Liberty Walk นะครับ ชอบ Top Secret จริง ๆ ชอบทั้งคู่ Liberty Walk เนี่ยเคยมีโอกาสได้รีวิวอยู่คันหนึ่งคันนั้นจะเป็น วี สอง นะครับ ซึ่งรีวิวมาหลายปีละ คราวนี้มาดูคันนี้จะเป็น วี หนึ่งจุดห้า วี หนึ่งจุดห้า มันคือยังไงนะครับ มันคือลูกผสมครับ ผมใช้คำว่าลูกผสมระหว่าง วี สอง กับ วี หนึ่ง ครับ ลูกผสมที่ว่าคือข้างหน้าตรงนี้มันคือ วี สอง ครับ ลองดูนะฮะ ฝากระโปรงหน้าคาร์บอนแบบนี้นี่คือ วี สอง ครับ front bumper ตรงนี้ลิ้นข้างหน้าตรงนี้ กระจังหน้าแบบนี้นี่คือ วี สอง ครับ ไฟหน้านี้ก็มีการเปลี่ยนแล้วนะครับ คันนี้ทำมาจาก GTR ตัวปี สองพันแปด ครับ ไฟหน้าก็จะเป็นโฉมใหม่และมีการปรับเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างแน่นอนสำหรับตัว วี หนึ่ง กับ วี สอง เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นการเจาะนะฮะซุ้มโป่งแบบนี้มีการเจาะโชว์งาน อันนี้คืองานศิลปะที่เป็นงานฝีมือที่เรียกว่าต้องใช้ความประณีตอย่างสูงเลยนะครับโหหล่อมากๆจริง ๆ ด้านข้างตรงนี้คาร์บอนอีกนะครับ กระจกข้างคาร์บอนอีกนี่ก็คือจัดเต็มมากๆ ข้างบนครับ หลังคาคาร์บอนนะฮะโอ้โห wing หลังนี่ โหดร้ายมากต้องพูดเลยโหดร้ายจริงๆครับ เป็น wing ที่ใหญ่มากคาร์บอนอีกเช่นกันนะครับ มีแค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับที่เป็นของ วี สอง นะครับ ที่เหลือนี่คือ วี หนึ่ง หมดเลย ไฟหลังท่อนี้เป็นท่อของ อาร์ เอส อี นะครับ แล้วก็ทางด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่ก็จะให้เห็นเลยครับว่านี่คือดีไซน์ในยุคแรกของ Liberty Walk เขานะครับ ก่อนที่จะพัฒนามาเป็นตัว Silhouette หรือตัว วี สาม ซึ่งผมเคยมีโอกาสได้ไปรีวิวตอนที่ไปโคราชนะครับ อันนั้นก็จะไม่ต้องมาเฉือนรถละ ไม่ต้องมาให้เห็นตัวน็อตและอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็น body part เลยที่สวมทับเข้าไปได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่คนครับ แล้วแต่สไตล์ความชอบของเราว่าเราชอบแบบไหน แบบซุ้มล้อโป่งที่เจาะรูไหม หรือไม่ชอบแบบมีรูก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคืองานศิลปะที่ต้องใช้ฝีมือระดับสูงเลยก็ว่าได้นะครับ บอกเลยโอ้โหคันนี้หล่อจริงๆครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะพาเพื่อนเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าคันนี้สุดขนาดไหนครับผมชอบอันนี้มากเลย เปิดมาปุ๊บ โอ้โห มีใส่ Welcome Light ด้วยครับ GTR ตรงนี้หล่อมากโคตรหล่อเลยครับ แล้วดูด้านข้างนะครับ ตรงนี้คาร์บอนครับ ต้องบอกเลยครับว่าใน Liberty Walk คันนี้นะครับ โอ้โห ของแต่งเต็มมาก ๆ เลยนะครับ นี่เริ่มแรกนะครับ หุ้ม Alcantara หมดทั้งประตูเลยนะฮะ ที่จับประตูตรงนี้ยังเป็นคาร์บอนเลยนะครับหนึ่งจุดฮะพวงมาลัยตรงนี้เปลี่ยนเรียบร้อยครับพวงมาลัยคาร์บอนหมดอีกเช่นกัน Paddle Shifter ยังเป็นคาร์บอนเลยนะฮะ เต็มมาก ๆ นี่ขนาดตรง gauge cluster ตรงนี้คาร์บอนอีกเช่นกันครับผม แล้วก็ที่เหลือเนี่ยหุ้ม Alcantara จนหมดเลยนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดนะครับคาร์บอนอีกเช่นกัน แม้กระทั่งช่องแอร์นะครับคาร์บอนอีกนะฮะ โอ้โห ตรงไหนเขาใส่คาร์บอนได้เขาใส่หมดเลยนะครับ คันนี้ของแต่งเต็มมาก และที่สำคัญโหดมากเลย ข้างหลังครับคาร์บอนหมดเลย ผมยังไม่เคยเห็นเลย โอ้โห สุดยอด คันนี้ของแต่งเต็มจริงๆ คือไม่ได้โหดแค่ข้างนอกอย่างเดียวนะครับ ขนาดข้างในยังโหดเลย ต้องบอกเลยว่าสุดจริงๆสำหรับ GTR สอง คันนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ทั้ง Liberty Walk และ Top Secret ทั้ง สอง คันนี้นะครับ มีการจูนแรงม้ามาสูงถึง หกร้อย กว่าม้าเลยทีเดียว ต้องบอกเลยว่าอยากเห็นมากๆเลยครับ สอง คันนี้วิ่งด้วยกันคงเป็นภาพที่สวยงามอลังการสุดๆ จริง ๆ ครับผม โอ้หลังจากที่เราดูกันทั้ง สอง คันมาแล้วนะครับ ต้องพูดเลยว่าแต่ละคันนี้มีcharacter ของตัวเองอย่างชัดเจนจริงๆนะครับโอ้โหสวยมากๆ เลือกไม่ถูกจริงๆว่าคันไหนเด่นกว่ากันคือมันเด่นทั้งคู่เลยฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ PB Supercar แล้ว ถ้าอยากเห็น สอง คันนี้เอาคันใดคันหนึ่งก็ได้ครับ ถ้ามีโอกาสนะครับเอาออกไปวิ่งกันนะครับคอมเมนต์ข้างล่างกันเยอะๆเลยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ